เต้น TikTok ยังไงให้มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก เก้าสิบหก ล้านคน เธอคนนี้คือ charli d'amelio อายุ สิบหก ปี เป็นคนอเมริกัน รักการเต้น เธอโด่งดังมากใน TikTok
ความสำเร็จของเธอทำให้เธอได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีแห่ง TikTok เลยทีเดียวค่ะ
เริ่มเล่นมิถุนา สองพันสิบเก้า มีนา สองพันยี่สิบ ทำคลิปเต้น Distandance เพื่อร่วมรณรงค์ให้ผู้คนกักตัวอยู่บ้าน เธอและเพื่อนเป็นคนออกแบบท่าเต้นด้วยตัวเอง และกลายเป็น challenge ที่ผู้ใช้งานคนอื่นๆ เอาไปเล่นต่อเป็นไวรัลไปทั่วโลก และยังเป็นการร่วมบริจาคเงินให้แก่ผู้ร่วมประสบภัยครั้งนี้ด้วย เธอมีผู้ติดตามใน ไอ จี สามสิบเอ็ด ล้านคน YouTube เจ็ด ล้านคน TikTok เก้าสิบหก ล้านคน เธอลงคลิป สาม ชั่วโมงคนดู สี่ ล้านวิวแล้วค่ะ และ Forbes ยังจัดอันดับให้เธอเป็นบุคคลทรงอิทธิพลที่ทำรายได้จาก TikTok เป็นอันดับสอง มีรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เธอได้งานจากสปอนเซอร์และได้ออกรายการต่างๆ
<laughs> Okay, it looks cute.
Mm, do this one sparkly.
Okay.
เธอไลฟ์สดทาเล็บอยู่ที่บ้านคนดู เจ็ดหมื่น กว่าคน เธอฮอตมากจริงๆค่ะ
พ่อแม่ยังสนับสนุนลูกมากๆด้วยนะคะ ครอบครัวเดลเมโรโด่งดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ค่ายดังอย่าง ยู ที เอ ที่ดูแลจอห์นนี่เดป แองเจลิน่าโจลี โอเวนวิลสัน และดาราฮอลลีวูดอีกมากมายเลยค่ะ พ่อของเธอเป็น ซี อี โอ The Amero Family พ่อมีผู้ติดตามใน TikTok เจ็ด ล้านคน ไฮดี้ แม่ชอบออกกำลังกาย ถ่ายคลิปเล่นกับน้องหมา มีผู้ติดตาม หก ล้านคน พี่สาวดิชชี่ อายุ สิบแปด ปี เป็นนักร้องและกำลังจะเล่นซีรีส์ด้วยนะคะ มีผู้ติดตาม สี่สิบสอง ล้านคน
ด้วยความน่ารักสดใสและความฮอตของสองพี่น้องดิซี่และชาลี แบรนด์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์มอร์ฟี่ได้ชักชวนทั้งคู่ให้มาเปิดตัวเมคอัพลายใหม่ที่เจาะกลุ่มคน Gen Z โดยเฉพาะเลยค่ะ คอลเลกชันนี้จะเต็มไปด้วยสีสันสดใส เอาใจกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
และพวกเขายังมี YouTube ช่องครอบครัว The Amero Family แต่ละคลิปคนดูหลายล้านวิวเลยค่ะ
ครอบครัวเดลเมโรเปิดตัวช่อง YouTube ของเธอเมื่อตอนเดือนพฤษภาคม ลงแค่คลิปเดียวมีผู้ติดตาม แปดแสน คนแล้วค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของเธอคือการเต้น เธอเต้นมาตลอดชีวิต และทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างมาก เธออยากเต้นแบบมืออาชีพ และใช้ชื่อเสียง TikTok พาไปที่นั่น เธอยังบอกอีกว่านี่เป็นพื้นที่ที่เราได้ค้นพบความสามารถพิเศษใหม่ๆ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนค่ะ